มุมเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดพลังหยางที่มันไม่จำเป็นขึ้นนะครับ แล้วมุมเนี่ยหลักจิตวิทยาเนี่ยมันเป็นบทวิจัยของต่างประเทศเลยว่าคนเราจะกลัวหรือมีความกังวลเมื่อเห็นมุมสามเหลี่ยมนะครับ สาเหตุมันอาจจะมาจากเขาเดานะ เดาว่ามันน่าจะมาจากการที่เราเห็นเขี้ยวสัตว์ เหมือนเราเห็นฟันฉลามแล้วเรารู้สึกแวบเลยอะไรอย่างเงี้ยบางคนเห็นนะครับ หลักวิชาฮวงจุ้ยเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของ ความเชื่ออย่างเดียว มันเป็นเรื่องของการใช้งานด้วยเนาะ มันเป็นเรื่องของหลักวิศวกรรมด้วยนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของจิตวิทยาเนี่ยเป็นหลักเลยนะ ฮวงจุ้ยเนี่ยจริงๆแล้วเรื่องของจิตวิทยาเป็นหลักเลย บิลเกตยังใช้อ่ะ <laughs> บิลเกตนี่ตัวเชื่อฮวงจุ้ยเลยนะ โลโก้โลโก้ Microsoft อ่ะ แสดงว่ามันต้องมีอะไรดีใช่ไหมวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์แบบบ้านให้ดูกันนะครับ เป็นบ้านที่ เจ้าของที่ส่งมาให้เนี่ยเขาบอกว่ารายได้เขาติดติดขัดขัดช่วยหน่อยนะครับ ช่วยดูหน่อยว่าเป็นยังไง ผมเห็นว่ามันเป็นประโยชน์และกัน แล้วก็น่าจะเป็นหลักวิชาด้วยนะครับ เดี๋ยวจะไล่ให้ดูว่าจุดไหนบ้างที่เป็นอุปสรรค จุดไหนบ้างที่ทำให้เกิดรายได้ติดขัดนะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยบ้านเขาค่อนข้างจะ ไม่ซับซ้อนนะครับ ก็เลยเอามาให้ดูเป็นตัวอย่าง อันนี้เป็นบ้านตัวอย่างของท่านท่านหนึ่งนะครับ ก็บอกมาว่ารายได้ติดๆขัดๆนะฮะ สิ่งแรกที่ผมอยากจะให้ให้ทุกคนดูนะครับว่าถ้าพูดถึงรายได้นะ ทุกคนนะจำไม่ขึ้นใจเลยนะ เราจะต้องดูที่ ประตูบ้านนะครับ คุณจะต้องดูที่ประตูบ้าน เพราะประตูบ้านคือตำแหน่งรายได้ตามหลักวิชาฮวงจุ้ย ดังนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าเราดู floor plan นี้นะ ตรงนี้เป็นที่จอดรถใช่ไหม เพราะฉะนั้นแล้วประตูก็คงต้องอยู่แถวๆนี้แหละนะครับ อ่ะก็คือตรงนี้นี่คือประตูบ้านเขาเห็นไหมอ่ะคุณสังเกตดูประตูบ้านเขาสิ่งแรกที่เราเจอก็คือว่าเปิดประตูออกมาจากบ้านนะ เขาเจอกำแพงบ้านเห็นไหม ตรงนี้คือกำแพงบ้าน เป็นลักษณะหนึ่งนะครับ ตามหลักฮวงจุ้ยนะที่มักจะมีรายได้น้อยนะครับ มักจะมีรายได้น้อยนะครับ คุณลองเปรียบเทียบดูถ้าสมมตินะ สมมติว่า ประตูอยู่ตรงนี้แทนนะ สมมติละกัน ประตูหันหน้าไปทางนี้นะ นะ หรือเอาอยู่ตรงนี้ก็ได้ อยู่ตรงนี้ก็ได้นะ แล้วเห็นประตูออกไปทางนี้นะ คุณจะเห็นว่าถ้าคุณเปิดประตูบ้านออกมาเนี่ย คุณเห็นพื้นที่กว้างใหญ่ จริงป่ะ เป็นพื้นที่หน้าบ้าน ถึงแม้จะมีรถจอดไม่เป็นไรนะ เห็นประตูบ้าน ใช่ไหม เห็นพื้นที่ภายนอกบ้าน เห็นถนน มันเห็นไกลกว่า นะครับ มันเห็นได้ไกลกว่า ได้กว้างกว่านั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น แต่เขาดันเลือกที่จะเอาประตูมาไว้ตำแหน่งนี้ ดังนั้นระยะเห็นของคุณเห็นแค่นี้นะครับ จำไว้เลยว่าพอตรงนี้เป็นประตู ตรงนี้ก็เป็นหน้าบ้านจริงป่ะ จริงไหม จริงไหม ดังนั้นจะเห็นว่าพื้นที่หน้าบ้านเขาค่อนข้างแคบ แล้วก็ตันนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งที่พอเห็นก็รู้สึกได้เลยว่าไม่แปลกที่เจ้าบ้านจะบอกว่าเฮ้ยอาจารย์อยู่บ้านนี้มามันติดติดขัดขัดรายได้ดีบางช่วงรายได้ drop บางช่วงนะครับ โอกาสทางการเงินค่อนข้างน้อย เพราะประตูนะครับคือตำแหน่งแรกเลยที่เราต้องโฟกัส นี่คือปัญหาที่หนึ่งนะผมวงกลมไว้ก่อนนะ ดังนั้นใครก็ตามเลือกบ้านซื้อบ้านนะครับ พยายามดูที่ประตูก่อนเลย ถ้าเราจะดูเรื่องฮวงจุ้ยนะ ดูที่ประตูก่อนเลยว่าเปิดไปคุณต้องเห็นพื้นที่กว้าง ยิ่งกว้างยิ่งดีนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าตามหลักวิชาฮวงจุ้ยเนาะ หน้าบ้านคืออะไร หน้าบ้านคือหงแดงใช่ไหมประตูหน้าบ้านโซนหน้าบ้านของเรา เป็นหงแดงนะหงแดงชอบความเคลื่อนไหว ชอบแสงแดดชอบความสว่างเขาเปรียบเปยแล้วกันนะเป็นสัตว์ที่พูดถึงพลังงานหยาง นะครับเป็นพลังงานหยางเขาเขาก็ต้องการความเคลื่อนไหวความกว้างความสว่างนั่นเอง นะครับโดยธรรมชาติเวลาที่เราเปิดประตูบ้านออกไปเห็นที่กว้างๆย่อมรู้สึกปลอดโปร่งมากกว่าเห็นที่แคบๆอยู่แล้วเนาะและประตูบ้านเนี่ยเป็นทางเป็นเรียกได้ว่าเป็นจุดแรกที่ เชื่อมระหว่างเราสู่ภายนอกนะครับภายในบ้านสู่ภายนอกแน่นอนครับย่อมเป็นเรื่องว่าเป็นประตูแรกที่เราเห็นแล้วเรารู้สึกทันทีหลักจิตวิทยานะเห็นประตูประตูหน้าบ้านนี่คือสำคัญสุดเลย เปิดไปถ้าคุณเห็นความสกปรกกับเปิดมาเห็น ความสะอาดอย่างเงี้ยเจอแบบนี้ทุกวันทุกวันเนี่ยมันต่างกันอันนี้คือการเปรียบเปรยนะเหมือนกันครับถ้าเราเปิดประตูไปเจอที่แคบที่อับที่ต่ำตันทุกวันมันเริ่มต้นวันก็เริ่มต้นจากความจากความรู้สึก โดนกรอบและระดับหนึ่งนะโดนโดนกั้นกรอบได้ในระดับหนึ่งนะครับต่างกับบ้านที่ด้านหน้าบ้านกว้างๆก็จะรู้สึกปลอดโปร่งโล่งสบายใจกว่าได้ในทางหลักชีวิตยาด้วยอย่างที่บอกนะว่าหลักวิชาฮวงจุ้ยเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของ ความเชื่ออย่างเดียวมันเป็นเรื่องของการใช้งานด้วย นะมันเป็นเรื่องของหลักวิศวกรรมด้วยนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของ จิตวิทยาเนี่ยเป็นหลักเลยนะฮวงจุ้ยเนี่ยจริงๆแล้วเรื่องของจิตวิทยาเป็นหลักเลย นะบ้านที่มันปลอดโปร่งกว่าย่อม พลังงานต่างกัน นะครับพลังงานต่างกันนะครับอ่า อ่ะจุดที่สองนะครับที่เงินทองเรื่องไหลนะครับอ่านี่ตามหลักวิชาฮวงจุ้ยนะครับเราลองไล่เข้ามาดูแล้วกันว่า หลังจากเข้าไปในบริเวณบ้านนะครับอ่าแล้วเข้าไปในบริเวณบ้านนะครับ สิ่งแรกที่ เราจะเห็นก็คือเราจะเจอโต๊ะกินข้าวนะครับอ่าจุดนี้นะบ้านนี้ครัวเนี่ยเขาอยู่โซนหน้าบ้านนะครับเขาเอาครัวไปไว้โซนหน้าบ้านนะครับ แล้วก็มี ตรงนี้คงเป็นครัวนอกของเขานะครัวนอกคือเขาก็จะมีเตาแก๊สเตาไฟอะไรก็ว่ากันไปนะครับบ้านมีครัวนอกดีเหมือนกันนะครับเพราะว่ากลิ่นควันอาหารน้ำมงน้ำมันจะไม่เข้าบ้าน นะครับจริงๆแล้วถ้าถ้าในบ้านมีครัวใหญ่ๆมีไฟเตาไฟอยู่ในบ้านจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าปิดไม่มิดชิดเนี่ยไม่ค่อยดี นะครับแน่นอนกลิ่นเนาะกลิ่นอะไรติดผ้าติดอะไรสกปรกไปหมดเหม็นไปหมดนะครับมันส่งผลร้ายด้วยนะดังนั้นถ้าการการที่เราจะมีเตา แก๊สทำอาหารหนักๆโดยเฉพาะอาหารไทยอาหารจีนเนี่ยนะครับไปอยู่นอกบ้านนี่แอบดีอยู่ โอเคเรามาดูกันนะหลังจากเข้ามาตรงนี้นะครับบ้านนี้เป็นบ้านสองชั้นนะครับแต่ว่าอันนี้ผมเอามาเอาเฉพาะชั้นแรกมาให้ดู ก็จะเห็นว่าบ้านอีกจุดหนึ่งที่ผมไม่ชอบสำหรับบ้านหลังนี้นะครับนั่นก็คือเรื่องของ พื้นที่เว้าแหว่งนะครับอ่ะอันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยสำหรับ กรณีที่จะได้โชว์เรื่องพื้นที่เว้าแหว่งนะเห็นไหม ถ้าเราดูจากพื้นที่บ้านก็จะเหลือแค่ แบบนี้เห็นไหมนะครับแล้วก็เป็นแบบนี้ใช่ไหม อ่าตรงนี้มันจะแหว่งหายไปทางฮวงจุ้ยเขาก็เรียกมันว่า missing corner นะครับก็คือเป็นมุมที่มัน มัน missing ไปก็คือหายไป ไอ้ missing corner เนี่ยไปอยู่ตรงไหนก็ ก็ไม่ค่อยดีนะในวิชาฮวงจุ้ยเขาจะชอบให้มันสมดุล นะอันนี้เราสามารถ apply ได้ไปจนถึงที่ดินด้วยนะครับไม่จำเป็นต้องใช้กับ บ้านอย่างเดียวตัวบ้านอย่างเดียวที่ดินที่ดีก็ควรจะเป็นสมดุลคือมีเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมนะครับคือมันมันหลายเหตุผลด้วยนะมันไม่ใช่แค่เรื่องของการใช้งานอย่างเดียวนะครับแน่นอนอ่ะพื้นที่ที่มันแหว่งการใช้งานมันก็แปลกประหลาดใช่ไหมมันมีเหตุผลอื่นด้วยนะก็คือว่าอย่างเมื่อก่อนการการเก็บภาษีเขาจะเก็บจากพื้นที่ของพื้นที่ที่ติดกับถนนเนอะใช่ไหมเขาก็จะเก็บภาษีพื้นที่ที่ติดกับถนนอย่างเงี้ยนะครับดังนั้นบ้านที่มันเว้าแหว่งเนี่ย การคำนวณภาษีมันจะมันจะมีโอกาสขาดทุนอะไรอย่างเงี้ยรวมมาเคยได้ยินใช่ไหมเราเคยได้ยินคำว่าหน้าบ้านต้องแคบหลังบ้านต้องกว้างไหม นะจริงๆแล้วมันเป็นที่มาที่ไปมาจากวิชาฮวงจุ้ยโบราณนะของจีนเขาก็คือว่าที่ถ้าได้หน้าบ้านที่แคบเนี่ยก็แปลว่าพื้นที่ที่ติดถนนมันจะน้อยจริงไหมก็เสียภาษีน้อยมันก็ประหยัดขึ้น <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าในปัจจุบันนี้นะเราก็อาจจะไม่ได้วัดภาษีที่ดินเนี่ยจากจากพื้นที่หน้าบ้านอย่างเดียวแล้วเราวัดเป็นปริมาตรนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยอาจจะไม่ไม่มีผลนะแต่ว่าในอดีตมันเป็นที่มาที่ไปมันเป็นแบบนี้นั่นเองนะฮะแต่ว่าอ่ะโอเคแล้วทีนี้ว่าการที่มันได้พื้นที่ที่มันเป็นซีเป็นสมดุลละกันยังไงก็ดีกว่า นะครับคำว่าดีกว่าก็คือรู้ตำแหน่งชัดเจนว่าตรงไหนที่ของเราของเราอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะนี่คือแนวคิดนะครับ อ่ะรวมไปถึงจนถึงตัวบ้านด้วยแหละตัวบ้านด้วยก็คือเราจะเห็นว่าถ้าตัวบ้านถ้ามันแหว่งไปเนี่ยมันจะเกิดปัญหาขึ้นสองจุดครับปัญหาจุดแรกก็คือเราใช้พื้นที่ได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ เนาะบางคนบอกมันก็มันต้องเว้นที่จอดรถนะคะอาจารย์ นะครับก็เดี๋ยวนี้บ้านยุคใหม่เราจะทำแบบนี้ค่อนข้างเยอะ นะมันมีวิธีแก้อยู่นะยังไม่ต้องไปกังวลอะไรนะครับ ก็คือเราจะเอาเราจะยอมเสียพื้นที่บ้านส่วนหนึ่งเพื่อเอาไว้จอดรถนะครับอ่ะอันนี้ก็คือจะเป็นลักษณะหนึ่งใช่ไหมปัญหาที่จะเจอสองอย่างก็คือแน่นอนเราใช้พื้นที่ได้ไม่เต็มมันนะครับสองก็คือบ้านที่มันแหว่งนะครับเราจะมันจะเกิดมุมค่อนข้างเยอะ นะครับเราลองดูตัวอย่างบ้านหลังนี้เราจะเห็นว่ามีมุมนี้เกิดขึ้นมีมุมนี้เกิดขึ้นนะครับใช่ไหมอ่ามีมุมนี้เกิดขึ้นเป็นต้นนะครับคือมันจะเกิดมุมมากเกินความจำเป็นจากที่มันไม่ควรจะมีแล้วกัน อ่าไอ้พวกมุมมุมพวกนี้นะครับมันก็จะเป็นคือคือคนฮวงจุ้ยนะเขาจะไม่ค่อยชอบมุมเท่าไหร่ละกันนะตามหลักวิชา นะครับมันเป็นพลังพลังหยาง อะไรที่เป็นมุมอ่ะมันจะแหลมแหลมคมคมมันจะเป็นหลักเป็นสัญลักษณ์เนาะเป็นทรายของพลังหยางนะครับมันจะต่างกับความโค้งความเว้าที่เป็นทรายที่เป็นสัญลักษณ์ของ พลังหยินนั่นเองนะฮะบ้านคนเนี่ยบ้านคนเนี่ยเขาจะไม่ค่อยชอบพลังหยางอย่างนี้เท่าไหร่โดยธรรมชาติอยู่แล้ว นะครับเพราะว่าบ้านคนเนี่ยสิ่งที่เราต้องเน้นเราต้องการเน้นเน้นความเป็นหยินมากกว่าหยางนะ หยินก็คือต้องสงบร่มเย็นจริงไหม อ่าแต่จริงๆมันต้องสมดุลนะครับไม่ใช่ว่าพอเราบอกต้องการความเป็นหยินเนี่ยโอ้โหให้มันให้มันมืดทึบจน น่ากลัวอันนั้นก็ไม่ใช่นะความหมายของทางจีนก็คือเน้นหยินแต่ไม่ได้แปลว่าหยินล้วนเราต้องสมดุลนะจ๊ะอ่าเพราะฉะนั้นมุมเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดพลังหยางที่มันไม่จำเป็นขึ้นนะครับแล้วมุมเนี่ยหลักจิตวิทยาเนี่ย คนมนุษย์เราไม่ชอบมุมนะคนเราไม่ชอบเห็นความแหลมไม่ชอบเห็นสามเหลี่ยม นะครับไม่ชอบเห็นมุมนะหลักจิตวิทยานะครับอันนี้เคยเล่าให้ฟังแล้วนะว่ามันเป็นบทวิจัยของต่างประเทศเลยว่าคนเราจะกลัว หรือมีความกังวลเมื่อเห็นมุมสามเหลี่ยม นะครับ สาเหตุมันอาจจะมาจากเขาเดานะ เดาว่ามันน่าจะมาจากการที่เราเห็นเขี้ยวสัตว์ เห็นฟัน เหมือนเราเห็นฟันฉลามแล้วเรารู้สึกแวบเลยอะไรอย่างเงี้ย บางคนเห็นนะครับ เหมือนกันครับ มุมมันก็คือลักษณะของความแหลม ความคมของแหลมของคมนั่นแหละ นะครับ มันจะเป็นลักษณะที่ อาจจะส่งเสริมให้เรารู้สึกถึงความวิตกได้ลึกๆนะครับ ดังนั้นถ้าเรามีมุมในบ้านเยอะๆ มีของมีคมในบ้านเยอะๆ บางบ้านเนี่ยประดับด้วยดาบ เอาดาบโบราณเนี่ยมาห้อยมาติดตามกำแพง ตาม ตามผนังเพื่อให้เป็นของประดับใช่ไหม ทำมุมสามเหลี่ยมเยอะๆ ทำเล่นระดับหลังคาเล่นระดับเพดานเยอะๆ จนเกิดมุมเยอะๆเนี่ย มักจะกลายเป็นว่าเป็นมีมีเรื่องให้มีเรื่องให้อึดอัดอยู่ตลอดเวลาภายในใจ เป็นคนคิดลายได้ อ่า เป็นคนขี้กังวลได้ เป็นคนขี้วิตกได้นะครับ เป็นคนที่ เรียกได้ว่ากลายเป็นคนที่ปิดกั้น เป็นน้ำเต็มแก้วได้ อ่า ประมาณนี้ คือเพราะเหมือนกับว่าชีวิตมันอยู่ในความระแวดระวังอยู่ตลอดเวลา เพราะเราเห็นมุมมัน เยอะๆ นี่คือหลักคิดนะครับ ดังนั้นบ้านเนี่ยเราเขาคนจีนเขาเลยสังเกต ถ้าเราไปดูบ้านคนจีนใน ในทางฮวงจุ้ยเนี่ย ที่เขาจัดตามฮวงจุ้ยมันจะไม่ค่อยมีมุมหรอก มันจะเป็นกลมๆซะเยอะ โค้งๆว้าวๆ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะ ดังนั้นก็เลยอย่างที่บอกว่ามันมีมุมได้นะครับ ว่าไม่ใช่ว่าบ้านหนึ่งหลังห้ามมีมุมเลย มีมุมได้แต่ว่าการที่บ้านแหว่งเนี่ยมันก็จะเกิด มุมเพิ่มขึ้นมาโดยไม่จำเป็นนั่นแหละนะครับ ดังนั้นตรงนี้คือจะเป็น ลักษณะที่สองนะครับ แล้วนะที่ที่อาจจะส่งผลให้บ้านไม่เกิดความสมดุล ตามหลักฮวงจุ้ยนะ ติดขัดทางรายได้ทางการหาเงินทางความสมดุลทางความ เรียกว่าอะไรอ่าการใช้ชีวิตนั่นเองนะครับอ่ะนี่ก็เป็น จุดที่สองที่เราเห็นกัน มันแก้ได้นะจริงๆมันอยู่ที่ทิศแหละนะครับ อยู่ที่ทิศไหนมันก็มีวิธีแก้ วิธีเสริมจากการบางคนเขาก็จะแก้ด้วยการทำให้มันเต็มก่อน มันก็ต้องดูทิศทางดูวิธีแก้นะ จริงๆวิธีแก้วิธีหนึ่งที่ที่ใช้ได้ดีนะครับ คือเขามักจะนิยมติดกระจกเงานะครับอ่าเราอาจจะติดกระจกเงาฝั่งนี้ก็ได้ ภายในบ้านนะครับ ติดภายในบ้านนะครับ เป็นกระจกเงาก็ได้ ก็คือพอตรงนี้เป็นกระจกเงาก็จะทำให้พื้นที่ตรงนี้มันเหมือนเต็มมากขึ้น โอเค มาดูแบบบ้านเดิมนะครับ จุดที่สามที่ ตามหลักวิชาว่ามันมันไม่ค่อยดีนะฮะอะไรอีกมาดูกันนะครับ นั่นก็คือเปิดประตูบ้านเข้าไปแล้วก็ปะกับโต๊ะกินข้าวเลยนั่นเองนะครับ ปะกับโต๊ะกินข้าวเลยนั่นเอง เห็นไหมประตูบ้านกับโต๊ะกินข้าว ใกล้กันมากตรงกันมากนะครับ คุณสังเกตไหมว่าบ้านคน ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้นะครับ โดยเฉพาะบ้านตามโครงการหมู่บ้านเนี้ย เปิดประตูบ้านเข้าไปมักจะเจอ โซนนั่งเล่นก่อนอ่ะอันนี้ถูกต้องอันนี้ดีกว่านะอันนี้ดีกว่าห้องรับแขกโซนนั่งเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือเจอพื้นที่กว้างๆใหญ่ๆก่อนดีกว่า นะครับ ดีกว่าโดยธรรมโดยธรรมชาตินะโดยธรรมชาตินะครับ แต่หลังนี้เนี่ยวันเขาเอาห้องนั่งเล่นไปไว้ตรงนี้เลยนะเข้าเข้ามุมเลยนะฮะ อ่าเข้าไปเป็นโซนหลังบ้านแทนเลยนะ แล้วเขาก็ด้านหน้ามาก็มาเจอโต๊ะกินข้าวก่อนเลยนะครับ อ่าซึ่งหลักวิชาฮวงจุ้ยเขาบอกว่าโต๊ะกินข้าวถ้ามันอยู่ตรงกับประตูอย่างเงี้ยลักษณะแบบนี้คล้ายๆอย่างเงี้ยนะครับ ก็มักจะเงินทองรั่วไหลได้ นะครับมา อ่าบางคนบอกว่า ความในคายออกความนอกคาย <laughs> เรื่องคนในบ้านเนี่ยคนนอกรู้หมดอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับอ่านเป็นตามตำรานะครับเขาว่ากันมาอย่างนี้นะจริงไม่จริงก็อีกเรื่องนึงนะฮะแต่ว่าโดยหลักแล้วเนี่ยถ้าตามหลักวิชาฮวงจุ้ยเนี่ยประตู ตรงกันกับโต๊ะกินข้าวแบบนี้จุดที่สามนี้นะครับก็จะเข้าเกณฑ์เนี่ยเงินทองรั่วไหล อ่ารายได้ติดติดขัดขัด นะอุปสรรคเยอะนะครับแล้วแก้ยากด้วยนะ นะที่แก้ยากเพราะว่าแปลนบ้านมันมาแบบนี้ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะจะหาอะไรกั้นจะหาอะไรมันก็ยังทำไม่ได้เพราะว่าถ้าทำเนี่ยพื้นที่บ้านมันก็จะเล็กลงไปอีกไม่ค่อยเหมาะสมที่ใช้งานแล้วนะครับเพราะฉะนั้นลักษณะนี้เราไม่สามารถแก้โดยการกั้นได้นะครับบ้านที่เป็นแบบนี้อาจจะต้องแก้ด้วยการใช้ใช้ของอย่างอื่นทำแทนนะครับยกตัวอย่างเช่นอาจจะหาของทรงกลมโลหะมาตั้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งอันนี้เดี๋ยวต้องต้องดูกันอีกทีว่าควรจะเหมาะที่จะตั้งตรงไหนอย่างไรนะครับโอเคมีจุดที่สี่ด้วยนะสำหรับบ้านหลังนี้นะบันได ตรงกับห้องน้ำเห็นไหมเห็นบันไดเข้าไหมครับ ตรงกันกับประตูห้องน้ำลงบันไดมาเจอประตูห้องน้ำเลยนะครับประตูห้องน้ำเปิดมาเจอบันได แบบนี้นะครับพลังแย่งกันนะพลังมันจะโดนขัดขวางนะโดนแย่งกันและการทำหลักวิชานะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่านี่คือจุดที่สี่แหละอ่ามีทั้งหมดสี่จุดนะครับสำหรับบ้านหลังนี้ที่ ที่เจอ ปัญหานะครับในเรื่องเกี่ยวข้องกับรายได้ติดๆขัดๆรวมถึงเงินทองรั่วไหลได้ค่อนข้างเยอะนะครับอ่าสี่จุดนี้ก็เลยเป็นปัญหาของบ้านหลังนี้เป็นตัวอย่างและกันตามหลักฮวงจุ้ยที่ ถ้าให้ผมไปจัดการผมจะจัดการสี่อย่างนี้ก่อนแก้เรื่องเว้าแหว่งแก้ประตูถ้าทำได้ นะครับอ่าถ้าทำไม่ได้ก็ต้องเสริมธาตุกันอ่ะ อ่ะแต่นี่เป็นตัวอย่างที่ค่อนข้างแก้ยากนะทั้งทั้งสี่อย่างเลย <laughs> ทั้งประตู ห้องน้ำกับบันไดตรงกันก็แก้ยาก ประตูตรงกับโต๊ะกินข้าวก็แก้ยากนะบ้านหลังนี้นะครับดังนั้นพอเราเห็นแบบแบบนี้แล้วเนี่ยแล้วเจ้าบ้านเขาก็บอกเองว่าการเงินเขาจะติดขัดขัดเดี๋ยวหาได้เยอะได้น้อยเงินทองรั่วไหลจริงอย่างเงี้ยมันก็เลยพอจะเดาได้ว่ามันเป็นกรรมของเขาเหมือนกันนะคำว่ากรรมก็คือบางครั้งบางคนก็มีความเชื่อว่าบ้านมันเลือกคนมันไม่ใช่คนเลือกบ้านก็จะความหมายมาบางทีเราบ้านบ้านบางหลังอ่ะใครเป็นบ้างที่เราเหมือนเราได้บ้านหลังนี้มาด้วยความบังเอิญเหมือนกับโชคดีจังคิวก่อนหน้าเขาจองมาเขาหลุดหรือนู่นนี่นั่นหรือมีเหตุพิเศษ ที่ทำให้เราจำเป็นต้องได้มาอยู่บ้านหลังนี้อะไรอย่างเงี้ยผมเจอเยอะเลยว่าสุดท้ายเราได้บ้านหลังนี้ด้วยความบังเอิญมันเลยไม่บางคนก็เลยมีความเชื่อว่า บางทีบ้านมันอาจจะเลือกเรามากกว่าเราไปเลือกบ้าน <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามันเป็นเพราะกรรมเวรจริงๆบ้านหลังนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ทำให้เราเห็นว่ามันมีเขามีกรรมที่ทำให้ อาจจะต้องมาอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบนี้นะครับก็แก้ยากนะแต่บ้านบางบ้านก็แก้ง่ายคนบางคนไม่เคยดูฮวงจุ้ยเลยนะครับไม่เคยรู้มีความรู้ฮวงจุ้ยเลย แต่ดันจัดบ้านแต่งบ้านได้บ้านที่ถูกหลักฮวงจุ้ยหมดเยอะมากวิชาฮวงจุ้ยเป็นการ เป็นการออกแบบมาให้ใช้ทรัพยากรของบ้านให้ดีที่สุดให้คุ้มค่าที่สุดนะครับมันเป็นหลักนั้นนะแต่ว่าแต่ละคนอาจจะไปเจอข้อมูลที่มัน มันเป็นเรื่องลี้ลับอะไรผมเข้าใจได้ดังนั้นแต่ละคนข้อมูลมันก็เลยอาจจะ ขัดแย้งกับประสบการณ์ที่เจอมันก็อาจจะไม่เชื่อนะเป็นเรื่องปกตินะครับ แต่ว่าคนที่เขาใช้อ่ะก็คนที่เขามัน work ทั้งนั้นนะครับ คนที่เขาใช้คน work ทั้งนั้น บิลเกตยังใช้อ่ะ <laughs> บิลเกตที่ตัวเชื่อฮวงจุ้ยเลยนะ โลโก้โลโก้ Microsoft อ่ะใช่ไหมอ่านะครับแสดงว่ามันต้องมีอะไรดีใช่ไหม
ใครที่สนใจใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe แล้วก็จะได้แชร์ข้อมูลดีๆเหล่านี้นะให้กับคนอื่นรอบตัวของคุณด้วยนะครับเขาก็จะได้เอาข้อมูลเหล่านี้ไปปรับใช้ชีวิตให้ดีขึ้นนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับคลิปนี้ขอลาแล้วสวัสดีครับ